โอเค
นะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง
นะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง
แม็ก
MacMintTV
ก็ตอนนี้เราก็จะมาเล่นเกมอะไรมิ้น
เกม Roblox map Broken Bone นะฮะ
ซึ่งก็เกมนี้เป็นไงมาเล่นกันเลย โอเคนะฮะ ซึ่งก็ตอนเข้ามาแล้วมันก็มีหน้านี้เลยก็กด play เลยเนาะ
Play มันมีเขียนอยู่แล้วว่า click to start
ฮะเสร็จแล้วเราก็จะมาอยู่บนเขานี้ เสร็จแล้วเราต้องทำยังไง
กระโดด
แล้วเราก็จะได้เงินนะ เสร็จแล้วเนี่ย เงินเนี่ยก็จะไป unlock
unlock ด่านอื่น
ใช่ที่มันสูงขึ้นนะฮะ ซึ่งก็คิดว่าเราก็กระโดดลงไปเลยเนาะ
กระโดดไปเลย
เว้ย
อ้า
โอ้ my god
ต้องให้มันวิ่ง ต้องให้มันวิ่ง
เอาละเอาละต้องชนหินฮะ
ต้องให้มันวิ่งนะฮะ
เคล็ดลับของเกมนี้ก็คือชนหินนะฮะ
เอ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เอาละฮะ หน้าจอเบลอนะฮะเมื่อกี้ อย่างแรงปุ๊บ oh my god
โอ้ โอ้
โอ้ ซึ่งก็เราก็ได้เงินมาเท่าไหร่มิน นี่
นี่โอ้โห
27,000
นี่นะ นี่เลย
นี่โอ้โห แดงเลยนะ นี่ตรงนี้ที่วงกลมไว้มันจะมีเอ็กซเรย์กระดูกหักไป 122 อันเลยนะฮะโอ้โห
โอ้โห
ยังเจ๋ง นะฮะซึ่ง
ปกติมี 200กว่าเนาะ
เล่นอีกรอบ ซึ่ง เอาละ
กระโดดลงไปเลย
ลงไปเลยวิ
เราต้องให้มันวิ่งนะฮะ
ใช่ มัน เวลาหัวมันโดนอ่ะ หน้าจอมันจะเบลอ แล้วมันก็จะแบบบางทีมันก็จะแบบ
นี่เราจะลงไปตรงข้างล่าง
เป็นสีอื่น เอาละเอาละบูมหน้าจอเบลอนะ แสดงว่าโดนหัว เอาละฮะ เอาละฮะ เอาละฮะเอาละไปที่หินตรงนั้น
เอาละ
เอาละ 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 เอาโดนดิน โดนดิน ก็ได้อยู่
โอ้โห
น่าจะได้เงินเยอะขึ้นเพราะว่า
ข้อมือโอ้โหข้อเท้าบิดแล้วฮะ
ใช่ได้เงินเยอะขึ้นนะ 30,000 นะ
โอ้โหกระดูกหักไปเท่าไหร่นี่
143นะ เยอะกว่าเดิมนะ
พี่แม็ก
ซึ่งเดี๋ยวนะ ขอดูก่อนนะ ตอนนี้มีเงิน2 ล้าน ซึ่งมาดูกันว่าด่านต่อไปเท่าไหร่ โอ้โห3.5 ล้านเลยเหรอ โอเค แล้วก็ต้องกระโดดไปนะฮะ
ครั้งหนึ่งก็เป็นหมื่นเลยนะ
ใช่ แล้วก็จะกระโดดไปเรื่อย ซึ่งเดี๋ยว
โอ้โห เราต้อง
นี่
โอ้ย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 เจ็บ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 
โอ้ คือจะบอกเลยว่าตรงเนี้ยตรงลูกวิ่งตรงเนี้ย
เอ๊ะโอ้ย
มันจะมีทวิกอย่างอื่นนะฮะ ซึ่งเราสามารถใช้ได้เพื่อที่จะให้กระดูกหักมากขึ้น
โอ้ย
อย่างเช่นนี่ firework เอาละ มันก็จะสูงขึ้นนะฮะ แล้วก็สปริงมันจะทำให้มีสปริงออกมา โอ้ oh my god โอ้โอ้
อ้าวอ้าว ร่างกายหลุดเลย
อุ้ยหัว ผม หัวล้าน
หัวละ
อุ้ยได้เกือบ40,000นะ ซึ่งเราก็จะทำนี้ไปเรื่อย มันอาจจะเบื่อ น่าเบื่อนิดหนึ่งเพราะฉะนั้น เราจะต้อง timelapse เนาะอ่ะ timelapse ถ้ายัง timelapse อยู่ timelapse น่าจะ1 วิ ก็จะไม่รู้ว่า timelapse ไปทำไม โอ้โห โอ้ my god โอ้โหเมื่อกี้ ใช่ เมื่อกี้วิ่งเลยนะ
โอ้โห ตะกี้ม่วงมากเลย โอ้ my god อันนี้น่าจะ โอ้โห ตาย
เอาฮะอุ้ย500,000 โอ้ my god แต่ยัง2.7 ล้านอยู่อีกนิดนึงอ่ะ timelapse ต่อ
แบบบัลเล่มากเลย
สามล้านห้าได้เรา speedrun เลย
ว้าว ให้หยุดทำแบบ
ใช่ โอ้
โอ้ หัวม่วงไหม No แบบลึกอ่ะ
อุ๊ย ถ้ารอบเนี้ยวิ่งอ่ะ มันจะได้3.5 ล้านเลยนะ
อ้าวเจ็บหูเลย
โอ้ yeah, I love this.
I love ม่วง ในชีวิตจริงด้วย I love purple.
โอ้โห
หูดับ
ตอนนี้เราก็3 โหเกือบ100,000ได้ในรอบนี้เราก็สามารถซื้ออันต่อไปได้แล้วถูกไหม
ซื้อเลย
เดี๋ยวเราลองมากระโดด test ในด่านนี้สักประมาณห้ารอบแล้วก็ เราก็จะสรุปกันแล้วเนาะโอ้โหด่านนี้เราจะโดนน้ำแข็งด้วยไหมไม่โดน
No โอ้ย อันนี้
เอาแล้ว อุ้ย
โอ้ย Gaussian blur ด้วยอื้อหือได้อยู่
โอ้ได้อยู่
ได้อยู่
ถ้าเงิน200,000แล้วอ่ะ ถ้ารอบนี้ไม่วิ่ง ก็จะเงิน200,000ก็
ขอน้ำแข็ง น้ำแข็ง
น้ำแข็ง come on come on น้ำแข็งสักทีอุ้ยเกือบ
โอ้ ย เกือบโดนน้ำแข็ง
โดนน้ำแข็งแค่เล็บเท้าอ่ะ เอาแล้วต่อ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 ขึ้นขึ้นขึ้นไปโดนหิน ขึ้นไปโดนหิน ขึ้นไปโดนหิน
เย้
อีกสักสองรอบเนาะ
เนี่ยบอกเลย ถ้ารอบนี้ไม่วิ่งเอาวิ่งม่วงเลย
อ้าวอ้าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อุ้ยอู้ไม่ตกแค่นี้สักรอบหนึ่งสักรอบหนึ่งโอเคโอเค สักรอบหนึ่งโอเค อีกรอบหนึ่งนะ ขอให้วิง วิงแบบชมพูไปเลยแบบว่าที่เรากรี๊ดแบบปวดหูอะ <laughs> วิงม่วง come on อุ้ย วิงชมพู ผิดวิงชมพูต้องวิงชมพูไม่ใช่วิงม่วงวิงชมพูวิงขาวก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่
ใช่เบลอก็ได้นะ
เออเบอร์ก็ดี
แค่ขอให้ได้เงินเยอะ
โอ้เบอร์เลย
ๆไม่ได้150โอเคได้อยู่150ชิ้น
โอ้ย52แล้ว
52
55แล้ว
อุ้ยมันเฮ้ยเมื่อกี้มันบินอ่ะ
โอ้ยเฮียดูท่าดิ
แบบชิคอ่ะนะได้เงิน43,000อ่ะ ซึ่งก็
อันนี้คือ I am a ballet
อ่ะ ซึ่งแบบนี้ก็สนุกไหมมิ้น
โอ้โห สนุกมาก แต่ว่าปวดหูกับปวดคอนะฮะ
แล้วก็เอ่มอย่าไปลองกระโดดเหวอย่างนี้ในชีวิตจริงนะ ไม่งั้น <laughs> นะคะซึ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ให้ด้วยนะฮะ
บายบาย